สบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่พอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาแดงให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทย เขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้ง
ครับลูกค้าไอ้นี่เป็นชุดใหม่นะชุดนี้มันเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยตู้ตู้ก็เหมือนกันนะตู้เบสเหมือนกันเสียงกลางเหมือนกัน ก็ต่างกันที่ตัวนี้ก็จะเป็นระบบสเตอริโอระบบสเตอริโอนี่ก็คือเป็น power สองตัวตัวล่างไปขับเบสตัวบนก็ไปขับกลางนะก็ลูกค้ามันเป็น power ตัวเดียวก็เป็น power ตัวเดียวเป็นระบบ mono power ตัวเดียวครึ่งนึงไปทำเบสครึ่งไปทำกลางเท่านั้นฮะส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วติดใจนะซื้อชุดสองชุดสามตอนนี้นะก็เป็นระบบสเตอริโอระบบสเตอริโอเนี่ยตอนนี้ก็คือมันแยกเสียงนะอย่างเสียงเบสเสียงกลางเนี่ยจะแยกเป็นแยกออกจากกัน power ตัวล่างก็ไปทำเบสก็จะแยกเป็นเบส power ตัวบนก็จะเป็นแยกแยกเสียงกลางลูกค้าฟังจะรู้เลยระบบ mono สเตอริโอเนี่ยเสียงต่างกันเลยนะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะชอบเป็นระบบเป็นสเตอริโอ power สองตัวมากกว่าความดังก็อย่าดังชัดฝ่าเสียงดังฝ่าจะมีมิติฝ่านะลูกค้าสังเกตนะอย่างเสียงกลางเนี่ยเสียงกลางตัวนี้เป็นตัวใหม่นะเป็นตัวใหม่แบรนด์นากาชิเลยนะตะแกรงสวยๆก็เฮียตั้งชื่อเป็นเสียงกลางสิบสองนิ้วเป็นรุ่นมินิคอนเสิร์ตตะแกรงจะไม่เหมือนทุกรุ่นตะแกรงแตกต่างกันเลยตะแกรงตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะลูกค้าเอออย่างก็สองชุดนี้นะแล้วลูกค้าไปร้องเพลงเลยนะก็ร้องได้เหมือนกันฮะใช่มันใช้ pre เดียวตัวเดียวกันลูกค้าถ้าลูกค้าร้องเพลงลูกค้าก็เอาไมค์เอาไมค์แจ็คแจ็คแจ็คไมค์เสียบไปที่ pre นี่เลยนะ pre นี่ก็ใช้ใช้ได้สองตัวเลยนะใช้ได้สองตัวถ้าลูกค้าใช้ตัวที่หนึ่งก็ลูกค้าก็เร่ง volume ตัวที่หนึ่งถ้าลูกค้าเล่นตัวที่สองลูกค้าก็มาใช้ตัวที่สองนะก็ลูกค้าไปร้องเพลงได้เลยนะเป็น pre คาราโอเกะสองชุดนี่ pre ตัวเดียวกันนะร้องเพลงได้เหมือนกันเลยฮะอย่างปุ่มสองปุ่มนี่นะจะเป็น volume จะเป็น volume ของ pre นะถ้าลูกค้าลูกค้าใช้ใช้รูไหนรูหนึ่งก็ได้นะกับไมค์ตัวที่หนึ่งไมค์ตัวที่สองนะตัวนี้ก็จะเป็นเบสนะฮะลูกค้าเวลาใช้ไมค์ก็อย่าไปใช้เบสมากตัวนี้เป็นเบสของไมค์นะตัวนี้เป็นแหลมของไมค์แหลมก็เปิดน้อยๆตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลางของไมค์นะตัวนี้ก็คือตัวลากเสียงของ Echo Effect ตัวนี้ก็จะเป็น Echo นะ Echo อันนี้เป็น balance ซ้ายขวานะลูกค้าต้องไว้ตรงกลางนะตัวนี้ก็เป็น master master ลูกค้าลดลงมาสักหน่อยนึงนะประมาณนี้นะแล้วลูกค้ามาเร่งที่ไมค์เอาเสียงวีดวายก็จะไม่รบกวนเราเลยนะลูกค้าสามตัวนี้เป็นเบสเลยนะสามตัวนี้เป็นเบสนะเบสกีตาร์เบสเบสกลองเบสเสียงกลางนะตัวนี้จะเป็นเสียงกลางตัวนี้จะเป็นแหลมแหลมของของเสียงนะเปิดเพลงอันนี้เป็น volume เป็น volume นะสองปุ่มนี้ลูกค้าเวลาลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธไปนะ ก็ลูกถ้าลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้ากดไปที่โหมด กดไปที่โหมดเลยนะ บลูทูธก็จะขึ้นนะลูกค้าก็เชื่อมต่อบลูทูธเลยกันเป็นบลูทูธนากาชินะนะถ้าลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธลูกค้าก็ปิดสัญญาณจากใช้สายนะวิธีการต่อเป็น power ตัวเดียวนะสายลำโพงนะให้ไปทั้งหมดสี่เส้นนะสี่เส้นเป็นสาย หนึ่งจุดห้า นะพร้อมหัว speakon เนี่ยสี่เส้นเลยนะลงถ้าลูกค้าซื้อเป็นชุดเนี่ยโรงงานก็จะมีให้ไปทั้งสี่เส้นสายยาวสายยาวสองเมตรนะถ้าลูกค้าจะเอาเพิ่มยาวกี่เมตรลูกค้าก็บอกแอดมินได้เลยนะห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรได้เลยนะสายสัญญาณอีกสองเส้นก่อนอื่นลูกค้าก็ ดูที่สวิตช์นี่ก่อนฮะสวิตช์ตัวนี้ลูกค้าอย่าหลงเวลาเป็นมือไปโดนลูกค้าต้องเอาไว้ตรงกลางฮะเอาไว้ที่ระบบสเตอริโอ นะเอาไว้ที่ระบบสเตอริโอ ปรีเนี่ยลูกค้าตั้งไว้เลยฮะตั้งไว้แบบที่เฮียต้อยตั้งประมาณนี้นะอันนี้ก็อันนี้เป็นเป็นเบสนะเบสของปรีลูกค้าตั้งไว้เอ่อเลยเที่ยงขึ้นมาหน่อยประมาณบ่ายโมงนะอันนี้เป็นความถี่นะก็ความถี่เนี่ยคือมันจะมีสองปุ่มใช่ไหมแต่ลูกค้าจะใช้ได้แค่ลูกบิดตัวเดียวความถี่ความถี่เสียงกลางนะกลางแหลมเพราะว่าถ้าถ้ามี power สองตัวลูกค้าจะตั้งได้สองตัวเลยเป็นซ้ายขวาแต่ต้องเป็น power สองตัวนะ อันนี้ก็ power ตัวเดียวแจ้งโมโนนะก็ลูกค้าก็เสียบมาเลยอันนี้อันนี้เราจะไปทำเบสด้านฝามือจากหลัง power นะด้านฝามือนะ ลูกค้าก็เสียบอันนี้จะทำเป็นเสียงเบสเสียง sub นะลูกค้าก็เสียบเข้า sub เลยนะ เข้า sub เลยนะอันนี้เราก็ได้สัญญาณจาก pre มาเข้าเบสเข้า sub แล้วนะอันนี้เป็นเบสนะ ตอนนี้สายสัญญาณจาก เสียงกลางแหลม จากซ้ายนะเสียงกลางแหลมลูกค้าก็มาเข้าที่นะเสียงกลางแหลมตัวนี้เลยนะ กลางแหลมนะก็อันนี้เราได้สายสัญญาณจาก pre มาเข้าเบสแล้ว นะเข้าเบสแล้วลูกค้านะก็อันนี้เป็นเบสนี่เป็นกลางมาพ่วงกันก่อน ตู้เบสนะรูไหนก็ได้นะรูไหนก็ได้ลูกค้าลูกค้ารูไหนก็ได้แต่ลูกค้าระวังเรื่องลิ่มหน่อยนะเอาสองใบนี้มาพ่วงกันนะเอามาพ่วงกันเลยนะสองใบนี้พ่วงกันพอเราได้เบสพ่วงกันแล้วนะเราก็เอาเอาจากหลังข้างหลัง power เนี่ย พอข้างหลัง power นี่นะข้างหลัง power จากด้านขวามือที่ที่ที่เฮียต้อยทำกำหนดให้เป็นเบสนะกำหนดให้เป็น sub bass ลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยฮะ ลูกค้าก็มาเข้าที่เบส เข้าตู้ sub นะ สายมันจะได้เป็นระเบียบนะอันนี้เราก็ได้เป็น sub แล้วกลางก็ต่อเหมือนกันนะเราก็เอากลางพ่วงกันก็เอากลางพ่วงกันเลยฮะสองใบนี้พ่วงกันเลยนะเสียบเข้าไปนะก็ได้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 ทั้งสองรูจาก power กลางแหลมนะกลางแหลมนะด้านซ้ายมือด้านด้านด้านหลังเป็นซ้ายมือจะเป็นกลางแหลมนะสายสัญญาณจาก power มาเข้าเสียงกลางถ้ามาเข้าเสียงกลางใบไหนก็ได้นะลูกค้าแต่เฮียต้อยเลือกใบทางด้านซ้าย ต่อไปก็จะเป็น power สองตัวนะตัวสองตัวอันนี้ power สองตัวนะลูกค้าเฮียต้อยจะถอดสายทั้งหมดออก จะได้สายสัญญาณลำโพงเนี่ย สองเมตรไปสี่เส้นเหมือนกันเหมือนกันเลยฮะระบบระบบเอ่อ power สองตัวลูกค้าก็จะได้สายสัญญาณไปสองเมตรเหมือนกันเลยหัวเป็นสาย หนึ่งจุดห้า นะลูกค้าจะเอาสายเพิ่มยังไงก็ลูกค้าบอกแอดมินเลยนะก็จะเป็น power สองตัวสายสัญญาณจะเพิ่มขึ้นมาอีกสองเส้นละถ้า power ตัวเดียวลูกค้าจะได้สายสัญญาณแค่สองเส้นก็อันนี้จะเพิ่มมาอีกสองเส้นเพราะว่าเรามี power อีกหนึ่งตัว ในกล่องก็จะใส่ไปเรียบร้อยหมดเลย อันดับแรกลูกค้าตรวจก่อนนะ ว่ามันมีตรงไหมอ่ะตรงแล้วเอาไว้สเตอริโอตรงกลางนะ สวิตช์ตัวนี้ก็เหมือนกันดันมาซ้ายสุดนะมาที่ เอส ที ฮะ เอส ที ก็คือสเตอริโอมั้งอันนี้ก็จะปรับได้สองตัวแล้วจะปรับได้ลูกบิดสองตัวแล้วระบบซ้ายฝานะเอาไว้ตรงกลางก็ได้ระบบซ้ายฝานะนะตัวนี้นะเอาไว้ตรงกลางให้หมดเลยก็ได้ เพราะว่าตัวล่างเราทำเป็น sub bass นะ ทั้งสองตัวเลยนะอันนี้ซ้ายฝาเราจะได้พอเราจะได้ลำโพงซ้ายฝาแล้ว นะทำเป็น sub bass แล้วก็ลำโพงได้ฝาแล้วก็มาขับขับที่ sub เลยฮะคู่นี้เลยเข้าไปสองตัวเลยนะสายสัญญาณแล้วก็มาเสียบเข้าสายสัญญาณนี่เลยสายสัญญาณคู่นี้เลยฮะอันนี้เรามาทำกลางกลางแหลม นะสองเส้นนะเรามาทำกลางแหลม สองเส้นนี้เลยนะเรามาทำกลางแหลมแล้วก็เข้าคู่นี้เลยฮะ เข้ามาที่หลังปีคู่นี้เลยมาเข้า power รุ่นห้า ห้าสี่ห้าตัวนี้แปดร้อยวัตต์เองนะเป็นรุ่นห้าสี่ห้า แปดร้อยวัตต์เราก็จะได้สัญญาณจากปีมาเข้าเสียงกลางแล้วเข้าเสียงกลางอ่ะพออย่างนี้แล้วเราผลักไปเกะกะเราเอาหลบไปก่อน สายลำโพงเนี่ยที่จะต่อไปเข้าเบสเนี่ยต่อง่ายแล้วอ่ะรูใครรูมันเลยฮะ ใบใครใบมันเลยเนี่ยเราไม่จะไม่มีพ่วงนะเราจะไม่เอาสายมาพ่วงเอาเบสมาพ่วงกันกลางพ่วงกันเราจะไม่มีการพ่วงกันเราก็ต่อตรงเลยฮะ ต่อตรงเข้าใบใครใบมันเลยรูไหนก็ได้นะ รูไหนก็ได้รูบนก็ได้รูล่างก็ได้นะลูกค้าเนี่ยเราก็จะได้เบสเราก็ได้ power ตัวล่างเนี่ยมาทำเป็น sub bass ละตัวห้าสี่ห้า power ตัวห้าสี่ห้าเนี่ยห้าแปดร้อยวัตต์เนี่ยก็ต่อเหมือนกันนะต่อเหมือนกันใบใครใบมันเลยใบใครใบมันเนี่ยลูกค้าก็ ลูกค้าก็ไปเข้าตัวใครใบใบใครใบมันเลยนะรูไหนก็ได้ฮะลูกค้ารูไหนก็ได้แล้วก็ได้เสียงกลาง เสียงกลางแหลมละอย่างลูกค้าอ่าลูกค้าอย่างชุดนี้เป็นชุดใหม่นะจะเป็นชุด mono ไอชุดระบบ mono เพราะว่าตัวเดียวนะเพราะว่าตัวเดียวนะลูกค้าก็จะได้ สองคูณสองเป็นเบสสองใบนะเป็นเบสสองใบเบสนี่ก็จะเป็นสองใบนะดอกดอกสิบห้านิ้วของปั๊มแม่เหล็กเอ่อแม่เหล็กร้อยหกสิบห้าร้อยวัตต์นะห้าร้อยวัตต์เต็มไม่มีเกินไม่มีขาดนะของนากาชิไม่มีเกินไม่มีขาดก็จะเป็นโครงปั๊มไม้ตัวนี้นะเป็นไม้ที่ตากฝนไม่ได้นะต้องบอกลูกค้าก่อนไม้ตากฝนไม่ได้นะเป็นไม้ยี่สิบมิล แต่เสียงกลางตัวนี้นะเสียงกลางเป็นเสียงกลางเป็นรุ่นมินิ มินิคอนเสิร์ตนะลูกค้าจะข้างในจะมี network เสียงกลางสิบสองนิ้วจะเป็นแหลมปากเป็ดนะเป็นแม่เหล็กร้อยหนึ่งก็เสียงเสียงกลางตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กใหญ่แล้ว แม่เหล็กร้อยหกสิบนะห้าร้อยวัตต์ข้างหลังมีเพจเพจบอกนะก็ข้างหลังก็จะมีเพจเหล็กบอกก็เสียงกลางตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นแม่เหล็กร้อยหกสิบเป็นโครงปั๊มนะสิบสองนิ้วก็ไม้ตัวนี้จะเฮียต้อยจะจะใช้ไม้ไอ้ใช้ไม้เอ็มทำนะตากฝนไม่ได้เหมือนกันไม้เอ็มทำนะพร้อมสายพร้อมทุกอย่างเลยนะ ก็หมื่นเอ่อหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเนี่ยลูกค้าเอ่อฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานเนี่ยทางโรงงานนะก็จะลดให้ลูกค้าสี่ร้อยบาทนะงานก็จะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะรับประกันเฉพาะ power กับปีนะหนึ่งปีนะแต่ดอกโรงงานไม่รับประกันนะลูกค้าอย่างอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเป็นชุดสเตอริโอเขาเรียกชุดสเตอริโอทุกอย่างเหมือนกันหมดก็จะลูกค้าก็จะได้เบสสองใบเหมือนกันเบสสองใบเป็นเบส sub สิบห้านิ้วสิบห้านิ้วก็เป็นโครงปั๊มดอกโครงปั๊มแม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบ ห้าร้อยวัตต์เต็มไม่มีเกินไม่มีขาดนะดอกของนากาชินะไม้ตัวนี้ไม้ใช้ไม้ยี่สิบมิลตะแกรงข้างหน้าเป็นเหล็กนะตะแกรงข้างหน้าเป็นเหล็กไม้ยี่สิบมิลไม้ตัวนี้ก็ตากฝนไม่ได้เหมือนกันตากฝนไม่ได้แต่ว่าเออน้ำหกได้อะไรได้ก็เช็ดเอานะเป็นไม้ยี่สิบมิลลูกค้าเสียงกลางก็เหมือนกันนะเสียงกลางก็จะเป็นรุ่นมินิคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเหมือนกันชุดสเตอริโอนะเป็น power สองตัวนะราคาก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะ
ให้เขาเดินให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ส่งกลิ่น